หมุนกระจกขึ้นอันนี้ ไม่ได้หมุนกระจก หมุนหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC หมุนกระจกขึ้นจักหน่อยกัน
นั่ง
เออสำนันน่ะจะหมุนแห้งไหน หมุนแห้งไหนเออสำนันพ่อ นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
เอา เอา
อันนี้จะพาคุณนายออกหาเลาะนะคะ
ทำหน้าก็ต้องครับ
ไปบ้านค่ะไปดำหน้าไปดำหน้า พาคุณนายมาด้วยค่ะสวัสดีค่ะ คุณ A99 สวัสดีค่ะคุณโกโก้สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณศรี วัน ตัง โอ้โอ้คือเป็นจังสัน
ยังงูอยู่เลย วะ ยังงูอยู่
สิตกรถ ลงมาลงมาลงมา
ออกมาเลย
ตังตัง เอาลง
ยิบให้รถเลย ออกมา ลงมา
หมุนขึ้นให้หมด พี่มาอยู่ทางไหนในพี่ นั่งลงนั่งลง บ่หูอยู่ มาพี่เขามานั่งทางในพี่มา นั่งในบ่ตัง ตังมาพี่มาพี่มานั่งทางในเร็วๆ
ไม่ว่าจะไปไหนที่เนาะอันนี้กระจกเลยนะ ไม่ก้าวขาไป
อันนี้พาคุณนายมาด้วยนะคะ นายกับบ่หูอยู่ สิพาคุณนายไปโลกาค่ะพี่น้อง สิไปยำเขาจังไดน้อนี่ มาพี่มาพี่เขามาทางในพี่ก็ได้เออมาทางในมาทางใน เออนั่งทางในนั่งข้างเออนั่งข้างเออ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 นั่งนี่ ถูกต้องแล้วเนี่ยอยากมองทาง อยากเห็นทางเด้เพิ่นอยากมองทางนะคะ สาวมีตัง อากาศก็คือมืดมือแท้ละมื้อนี้ค่ะ พี่น้องเอ้ย คุณนายก็จะไปนะคะ ไปดำหน้าคุณนาย เสียวนะ อยากนาส่งให้ถึกลม อยากถือแกตีนั้น ดุดนาออกไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมูล อันนี้ก็ไปดำนาเหมือนเดิมนะคะ ไปเห็นหน้าคนค่ะจะเข้า จักมือสองมือ สิเลี้ยวบ่มือนี้ ไปด้วยค่ะ อยากไปช่วยมา มา เด้อมาเด้อถ้าไปหลายๆคนนี่คงสิเลี้ยวไวอยู่ค่ะ เต็มไร่นานี่แล้วเลยค่ะพี่น้อง50คนแล้วนี่ เพิ่นมานำขี่ดีๆเด้อรถ
น้อยเต็มรถเลย2,000คน
ฮะ
หลายคน
คุณนายก็มานะคะคุณนาย นี่คุณนาย คุณนายอยากมานำ คุณนายว่าสิมาซอยโลกา ถ้าโลกาได้หลายก็คงสิแล้วล่ะค่ะ แอนตากาบ่ได้หลาย บายบาย บ่หูอยู่อยู่ อากาศดีค่ะแต่ว่าก็บ่ค่อยปวดดอกค่ะหลังบ่ทันได้ดำโดนทลายมือพุ่นล่ะค่ะจั่งสิปวด ปวดเอว แต่ช่วงนี้กำลังดำมือแรกก็บ่ทันปานใด โลกา แหน่
ไปบ่ได้
ลงมาลงมา บ่ฮู้อยู่ล่ะเด้อนี่ ขี่รถไกลบ่มีแนวผูกไว้ เอาเสียกผูกไว้ก่อนบ่ได้ดอก ยืนบ่อยู่ เอา ผูกก่อนโอ๊ย นั่นรถคือดับ โอ้ย
โอ้ โอ้โทษทีโทษที นอกไป
คุณนายจะขับเอง บ่ได้แล้วค่ะต้องผูกไว้ก่อน ยืนบ่อยู่ อ๋อล่ามโซ่ไว้
เอ้า เกี่ยวเกี่ยวโอ้
หมุนนั่นกระจกลงแหน่จักหน่อย บ่หูอยู่คุณนาย เอ้าฝนลิ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ขามานั่งข้างหลังเด้อ มันจังเย็นสบาย โอ้ย อากาศเย็นคุณนายอยากนอนแล้ว มีตังจะไปดำนานะคะ สาวมีตัง เถียงหน้าสมัยใหม่พี่น้อง ส่งโมเดิร์น ฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตก คาดว่าสิรินอยู่ค่ะ อากาศครึ้มจักสิมาแห้งมากคอย คุณนายมาด้วย มาช่วยดำนาค่ะ มาซอยเหยียบเขา <laughs> อย่าลงน้ำเด้อ นอนถ่ายอยู่ข้างเทิง ลงไปน้ำแม่บ่ได้ได้นี่ คุณนายนั่งหน้าค่ะ เพิ่นก็ดำห่างๆไว้คือกันนะ น้ำมูลบ่เต็มเลย คุณนายชอบนั่งหน้านะคะ คุณนาย สูดอากาศบริสุทธิ์นั่งข้างหน้าเพิ่นว่า ลมโกก เออ บ่ได้นอนติจังหาวแท้
ต้องห้ามหลายบ่
90 กว่าท่านโอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องอุ้มบุญ นี่อุ้มบุญก็อยู่กับพี่ป่ายกับพี่ไอ้าย พ่อกับแม่มาดำหน้าก่อนค่ะ
ห้ามหลายจะตัดไป
เออเพิ่นคือได้ตัดใบถิ่มไว้แต่ลูกลงบ่ เขาหน้าพ่อใหญ่เหมา ถ้า แห้งก็เขาก็งามค่ะงามแล้วก็ อาจจะเป็นเพลี้ย ไฟนะคะ เป็นเพลี้ยไฟ บางคนก็ฉีดยาบางคนก็ตัด โอ้ยจะแกงไดเนาะคุณนาย นั่งหมองนั้นอยากนั่งหมองนี้อยู่ เพลี้ยไฟนะคะ มันเกิดจากความแน่นแออัดของเขา เสียหายได้นะคะ ตายเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเลยค่ะ จะขึ้นสีแดง ใหม่ไปเลย ตัดออกบางเที่ยฉีดยาได้ก็บ่หายค่ะ ต้องตัดออก เพิ่นก็มียาอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราตัดแล้วความแออัดของเขามันก็ บ่ค่อยมีเนาะค่ะเพราะใบมันจะหลายแล้วก็เฮ็ดให้เกิดเพลี้ยไฟขึ้นแดงๆถ้าลงหม้องใดนี่โอ้ยตายเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเลยพี่น้อง บางคนก็หญ้าหลายก็ตัดออก ตัดแล้วก็ต้นหญ้าก็เกิดคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าต้นหญ้าก็ความเจริญเติบโตก็สิบ่ส่ำข้าวเนาะค่ะ ก็สิใหญ่ช้ากว่าข้าวจักหน่อยหนึ่ง อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำมูล นี่ก็พ่อใหญ่อูด นี่สาวมีตัง สิมาดำนาคือกันพี่น้อง ถ้าบ่ผูกไว้บ่ได้ค่ะ ดื้อ สิปีนออก สิปีนลงรถ ต้องผูกไว้ วันนั้นก็ยังบืนซ้ายบืนขวาอยู่ บ่แม่นเห็ดออกแล้วบ่ เห็ดเผิ้งอยู่ค่ะ มองทางนะคะ สาวมีตังนั่งแนมกระจก แนมทางไว้อยู่ จำได้บ่บูนี่เคยมาบ่ ยากค่ะชาวนานี่ หลังเที่ยก็ เฮ็ดแล้วก็ ถ้าแมงลงจุจีลงเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวน้อยๆนี่ ต้นบ่ทันแข็งนี่ ช่วงนี้ ถ้ามีฝนแหน่นี่จุจีลง ตายเป็นเวิ้งเลยค่ะ บางคนก็ได้หว่านใหม่ ไถหว่านใหม่ บัดพอใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็ ถ้าใส่ปุ๋ยเร็ว ดินงามเร็ว ดินหม่องนั้นเป็นอันนี้เร็วก็สิเป็นเพลี้ยไฟค่ะ เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟนี่บางคนก็ ขายจนเจียบหมด ถ้าบ่ตัดออกก็จะลามไปเรื่อยๆ ถ้าหม้องใดที่เป็นนี่ส่วนมากก็สิบ่ค่อยถอกค่ะถอกมากก็ตายไพ่อะค่ะ ออกมาแล้วแต่ว่าห่วงนี่มีค่ะแต่ว่า ตายนะคะมันตาย บ่ใส่น้ำนม เกิดตายไพ่ โอ้ยไปทางใดนอกคุณนาย ดุดหน้าดุดหลังอยู่ อันนั้นนี่ละนั่นนี่ละ ไม่ต้องไป ไปดำนาค่ะไปดำนาค่ะ มาเด้อมาเด้อไปดำนาน้ำกัน ขอบคุณ FC 115ท่านดูเยอะมากเลยเต็มรถเลย ถ้าได้เบิดทุกคนนี่ไปดำนาซอยนี่พี่น้องเอ้ย มือเดียวก็แล้วไปยำนาช่วยกัน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้แม่ไข่ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเดี๋ยว ไปถึงหน้าเดี๋ยวจะ ไล่ให้เบิ่งอีกค่ะ สวัสดีค่ะ